สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาแกะจุดเข้าอาจารย์ของผมกันต่อนะครับ ซึ่ง คลิปนี้อาจารย์เข้าคู่เงินปอนด์เยนนะครับ วันที่ 28 เดือน 4 นะครับ 2021 นะครับ ซื้อขึ้นนะครับ เป็นจำนวน 20 หลอตนะครับ ก็ได้กำไรมา 1,961 ดอลนะครับผม ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 70,000 บาทนะครับผม ก็เป็นจังหวะ Impulse นะครับ ไปดูกราฟกันนะครับผม Time Frame Day ก็ มีไส้ยาวทางด้านบนนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ดู Time Frame Week ก็มีไส้เหมือนกันนะครับผม มาดู 4 ชั่วโมงนิดนึง 4 ชั่วโมงตอนนี้จ่อเบรกนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เบรกนะ นี่ครับ ถ้าเราตีกรอบนะครับผม แท่ง 4 ชั่วโมงแท่งนี้ยังไม่ จบแท่งนะครับ ยัง bullish อยู่นะครับ เราไปดู time frame 1 ชั่วโมงนิดนึง 1 ชั่วโมงเราจะเห็นว่าเพิ่งจบแท่งนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ 1 ชั่วโมงแท่งนี้นะครับเพิ่งจบแท่งนะครับ ก็เบรกออกจากกรอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้อาจารย์ไม่ได้เข้าทันทีนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมีไส้ทางด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับที่ยังไม่เบรกนะครับผม แล้วก็ปฏิเสธการขึ้นมาถึง 2 ครั้งนะครับผม แล้วก็ 1 ชั่วโมงเพิ่งจบแท่งนะครับ ก็ถ้าไปเข้าเลย มีโอกาสโดนนะครับ แล้วก็เขา เพิ่งลากมาจากโซนล่างนะครับผม เนี่ยเขาขึ้นย่อขึ้นไปแล้วไง ต้องรอเขาพักตัวนะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ อันนี้ผมกอมาให้ช่วงจังหวะที่เขาจะเข้านะครับ 41 นาทีนะครับ นาทีที่ 41 นะครับ เขาถึงจะเข้าออเดอร์นะครับ ก็จังหวะนี้นะครับ 17:30 นาทีนะครับ เป็นช่วง New York Session นะครับผม ก็เมื่อก่อนอาจารย์เทรด ค่อนข้างดึกนะครับสำหรับช่วง New York Session นะครับ เพราะว่า Time Zone น่าจะเหมาะกับ ประเทศของเขานะครับผม ก็แท่งนี้พักตัวสวยงามนะครับ จังหวะเข้าคือเบรกปลายไส้ของแท่ง 30 นาทีแท่งสีแดงตรงนี้นะครับผม อีก 10 นาทีนะครับ เขาถึงจะเข้าออเดอร์นะครับ จังหวะนี้สวยเนี่ยเขาลงมาทำไส้ให้ด้วยนะครับ เขาใจดีนะครับ ลงมาทำไส้ ผมชอบที่เขาลงมาทำไส้ก่อนแล้วค่อยขึ้นไปเบรกนะครับผม เพราะว่า จังหวะนี้เบรกไปแล้วนะครับผม ขอดู5 นาทีนิดนึง Stop loss เราก็จะอยู่ปลายไส้ทางด้านล่างนะครับ ประมาณ 90 จุดนะครับ เหตุผลที่ผมชอบที่เขาลงมาทำไส้ก่อน เพราะว่าเรา มีจุด stop loss ที่ชัดเจน เนี่ย เรา stop ตรงเนี้ยชัดเจนนะครับ แต่ถ้าจังหวะนี้เขาขึ้นไปเลย ก็ไม่ค่อยชอบนะครับ ถ้าเขาขึ้นแบบไม่มีไส้ทางด้านล่างแบบเนี้ย เพราะว่าเหมือนเขาไม่ได้ย่อตัวลงมาก่อนจังหวะแรก ก็ถ้าเขาไม่ขึ้นไปเลย ก็มีโอกาสที่เขาจะ วิ่งกลับลงมาเพื่อลงมาทำไส้นะครับ จังหวะนี้ก็ stop loss ปลายไส้ทางด้านล่างนะครับผม เป็นจังหวะ impulse นะครับ เป้าประมาณกี่จุด ประมาณ100จุดนะครับผม ซ้ายมืออาจจะมีแนวต้านหรือเปล่า ซ้ายมือก็มีแนวต้านอยู่นะครับ 180 จุด ติดไส้ประมาณ100จุดก็พอดีนะครับผม ก็เป็นจังหวะสเกลสั้นๆนะครับ ประมาณ100กว่าจุดนะครับผม เนี่ยถึงเป้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ออกข้างนะครับผม ก็จังหวะนี้ก็น่าจะเห็นกันบ่อยแล้วนะครับผมสำหรับจังหวะ impulse นะครับ เห็นไหมครับ พักตัว เบรก สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมครับ